เทศบาลตำบลบ้านกลาง เมืองอุตสาหกรรมปลอดมลพิษ เศรษฐกิจพัฒนา การศึกษาชั้นนำ วัฒนธรรมดีงาม ธรรมาภิบาลเพื่อประชาชน เปี่ยมล้นคุณภาพชีวิต ตำบลบ้านกลาง ในอดีตเป็นหัวเมืองเล็กๆ ที่เป็นศูนย์กลางในการซื้อขาย แลกเปลี่ยนสินค้า ผลผลิตทางการเกษตร ของพ่อค้าจากต่างถิ่น อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางในการเดินทางติดต่อระหว่างหมู่บ้าน ตำบลต่างๆ เพื่อเข้าไปในตัวเมืองลำพูน และนี่จึงเป็นที่มาของคำว่า บ้านกลาง ปัจจุบันตำบลบ้านกลางเป็นทั้งชุมชนเมือง พาณิชยกรรม และชุมชนเกษตรกรรม มีพื้นที่ทั้งหมด 18 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 12 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านพญาผาบ บ้านท่าล้อ สีคำ ต้นหั่ง บ้านขี้เหล็ก บ้านสันป่าฝ้ายหนองเป็ด บ้านสีชุม บ้านสิงเคิงคอกวัว บ้านร่องซาว บ้านแม่ยาก บ้านกลาง บ้านประตูโขง บ้านหอชัย และบ้านแจ่มพัฒนา ตำบลบ้านกลางตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอเมืองลำพูน ทิศเหนือติดต่อกับตำบลมะเขือแจ้ ทิศใต้ติดต่อกับตำบลศรีบัวบาน และตำบลป่าสัก ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลศรีบัวบาน และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลเหมืองง่า และตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย ธุรกิจส่วนตัว อุตสาหกรรมในครัวเรือน ทำเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้าน และเกษตรกรรม นอกจากนี้บ้านกลางยังเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัด เป็นแหล่งสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นและใกล้เคียง มีแรงงานจากต่างจังหวัดมาทำงานในโรงงาน ทั้งในและนอกเขตนิคมอุตสาหกรรม สถานประกอบการ ร้านค้า ร้านอาหาร กว่า 80 แห่ง มีแรงงานต่างจังหวัดที่มาพักอาศัยอยู่ตามหอพัก บ้านเช่า ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 คน รวมถึงเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค หน่วยงานรัฐวิสาหกิจหลายแห่ง เทศบาลตำบลบ้านกลางได้เปลี่ยนแปลงฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2550 ภายใต้การบริหารงานของ ดร.ประสิทธิ์ จันทกลาง นายกเทศมนตรี และทีมผู้บริหารประกอบด้วย รองนายกเทศมนตรี 2 ท่าน เลขานุการนายกเทศมนตรี และที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบ้านกลางมีสมาชิกสภาเทศบาลจำนวน 12 คนจาก 2 เขตเลือกตั้งโดยมีนายสมศักดิ์มณีเหล็กเป็นประธานสภาเทศบาลมีรายได้หลักจากการจัดเก็บภาษีในท้องถิ่นและเงินอุดหนุนจากรัฐบาล นโยบายการพัฒนาตำบลบ้านกลางเพื่อประโยชน์สุขประชาชนนั้นได้กำหนดแนวทางไว้ 8 ด้านได้แก่ 1. ด้านเศรษฐกิจสนับสนุนให้กลุ่มพัฒนาสตรีมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนโดยจัดการอบรมพัฒนาศักยภาพให้ความรู้สามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ รวมถึงส่งเสริมสนับสนุนและต่อยอดการทำสินค้าโอท็อปให้ได้มาตรฐานได้แก่ผ้าถ่อยกดอกพวงหรีดน้ำดื่มน้ำพริกตาแดงพริกลาบผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่และไม้สักเก่าเป็นต้น นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรและประชาชนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนเพื่อลดค่าใช้จ่าย 2. ด้านการศึกษาได้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อเด็กและเยาวชนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเทศบาลได้เปิดศูนย์เจริญวัยหรือเนอร์เซอรี่ได้รับเลี้ยงเด็กเล็กอายุตั้งแต่ 3 เดือนถึง 2 ขวบเพื่อให้บริการผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาเลี้ยงดูบุตรเนื่องจากต้องทำงานและช่วยแบ่งเบาภาระของผู้สูงวัยที่ต้องเลี้ยงดูหลานโดยมีพี่เลี้ยงเด็กพยาบาลและเจ้าหน้าที่คอยดูแลเสริมสร้างพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยและผู้ปกครองสามารถส่งต่อบุตรหลานให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดูแลเลี้ยงดูอบรมให้การศึกษาตามช่วงวัยซึ่งเด็กเล็กในวัย 2-4 ปีต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูเสริมสร้างพัฒนาการจากผู้เชี่ยวชาญและเมื่อต้องเข้าเรียนชั้นระดับอนุบาลเทศบาลได้สานต่อการส่งเสริมด้านการพัฒนาบุคลากรคือได้จัดตั้งโรงเรียนบ้านกลางวิทยานุกูลในสังกัดเทศบาลซึ่งเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 เป็นต้นมาและในปีการศึกษา 2558 จะได้ขยายเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาเพื่อรองรับนักเรียนในพื้นที่และช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองตามโครงการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยจนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเน้นการเรียนการสอนและเป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมมารยาทดีมีความซื่อสัตย์ 3. ด้านคุณภาพชีวิตได้ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างคุณภาพที่แข็งแรงให้ประชาชนอาทิการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มเกิดความรักความสามัคคีสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนรวมถึงสร้างเกราะป้องกันภัยยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชน 4. ด้านวัฒนธรรม ได้ร่วมกับคณะสงฆ์สภาวัฒนธรรมตำบล กลุ่มพลังมวลชน จัดกิจกรรมที่เป็นการอนุรักษ์ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม ทั้งระดับตำบล และเข้าร่วมประเพณีที่สำคัญของจังหวัด ได้แก่ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง ตักบาตรเทโวโรหณะ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุของวัดต่างๆในตำบล ประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัย เป็นต้น 5. ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้สนับสนุนให้กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลบ้านกลาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จัดกิจกรรมตรวจคัดกรอง ผู้ที่มีความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง และเบาหวาน สามารถพบแพทย์ได้อย่างสะดวก ใกล้บ้าน รวมถึงจัดให้มีระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉิน รถพยาบาลแอมบูเลนซ์พร้อมเจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชนที่ประสบภัย และอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆ เพื่อส่งต่อผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอย่างทันท่วงที ด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอย เทศบาลได้จัดแจงถุงขยะให้แต่ละครัวเรือน และกิจกรรมรณรงค์ลดปริมาณขยะ โดยให้ประชาชนคัดแยกขยะรีไซเคิล และนำขยะมาร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล นำเงินไปใช้ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงานดำเนินโครงการพัฒนาระบบผลิตก๊าซชีวภาพจากขยะในระดับชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้าง และติดตั้งระบบผลิตพลังงานจากขยะภายในบริเวณที่พักขยะของเทศบาล หมู่ที่ 9 เพื่อแก้ไขปัญหาตั้งแต่ครัวเรือนจนถึงปลายทาง สามารถลดปริมาณขยะและงบประมาณในการกำจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. ด้านการจัดระเบียบสังคม ได้จัดให้มีงานรักษาความสงบเรียบร้อย หรือเทศกิจ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพร.ตรวจตราความสงบเรียบร้อยของชุมชน เพื่อป้องกันปัญหาสังคม และอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงดูแลจัดระบบจราจรในเขตชุมชน สถานศึกษาให้มีความสะดวกปลอดภัยในการสัญจรไปมาอีกทั้งได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดจำนวน 30 จุดในพื้นที่ชุมชน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 7. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและการบริการ นับเป็นนโยบายที่สำคัญเป็นหัวใจของการพัฒนาตำบล เทศบาลได้นำความต้องการปัญหาของประชาชนมาดำเนินการ ซึ่งเป็นโครงการตามแผนประชาคมที่จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนรวมถึงได้ก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซม ระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก น้ำไหล ไฟฟ้าสว่าง ทางสะดวก 8. ด้านการเมืองท้องถิ่น ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนตามหลักธรรมาภิบาลและสนับสนุนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายที่สำคัญรวมถึงส่งเสริมให้ความรู้ด้านการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและสนับสนุนนโยบายสำคัญของรัฐบาลอาทิการแก้ไขปัญหายาเสพติดปัญหาสังคมส่งเสริมความสามัคคีปรองดอง นอกจากนี้ยังมีนโยบายเร่งด่วนที่ได้ดำเนินการในปี 2557 ได้แก่การยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองปรับขนาดขององค์กรจากเทศบาลขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่เพื่อให้รองรับภารกิจหน้าที่ในการบริการประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นดำเนินการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการบนพื้นที่ 94 ไร่ที่เทศบาลจัดซื้อบริเวณบ้านท่าล้อสีคำอาทิจัดสร้างสนามกีฬาประจำอำเภอโดยของงบประมาณสนับสนุนจากกรมพละศึกษา 24 ล้านบาทในปี 2558 สำหรับปัญหาภัยแล้งเทศบาลมีโครงการขุดสระกักเก็บน้ำทำแก้มลิงและก่อสร้างระบบประปาผิวดินซึ่งได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นการก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำแม่ตีบและก่อสร้างถนนริมคลองชลประทานตั้งแต่หมู่ 4 บ้านสันป่าฝ้ายถึงบ้านสะแล่งตำบลมะเขือแจ้เพื่อช่วยระบายการจราจรถนนสายหลัก 1147 สันป่าฝ้ายบ้านทิ ผลสำเร็จจากความตั้งใจทำงานและการมีส่วนร่วมของประชาชนส่งผลให้เทศบาลได้รับรางวัลผลงานเกียรติยศตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 ถึงปัจจุบันได้แก่ รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพยายามจัดเก็บภาษี รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการป้องกันการทุจริต 4 ปีติดต่อกัน รางวัลพระปกเกล้า 2 ปีติดต่อกัน รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านสตรีและครอบครัว 7 ปีติดต่อกัน เกียรติบัตรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริต รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รางวัลศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น รางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น รางวัลนวัตกรรมสุขภาพชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลองค์กรที่ทำคุณประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก รางวัลองค์กรที่มีผลงานดีเด่นด้านการส่งเสริมปกป้องและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนประเภทองค์กรภาครัฐ รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการดำเนินงานวัฒนธรรมและด้านการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม รางวัลคุณธรรมแห่งชาติประเภทองค์กรและประเภทโครงการ ใบประกาศเกียรติคุณประเภทหน่วยงานภาครัฐตามโครงการคัดเลือกบุคคลหน่วยงานภาครัฐและองค์กรภาคเอกชนดีเด่นสำหรับผู้สูงอายุและรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการคัดแยกขยะอินทรีย์เพื่อผลิตพลังงานระดับดีเยี่ยม จากการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้เทศบาลได้รับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนจึงก่อให้เกิดกิจกรรมโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่โครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคสาธารณูปการเทศบาลยังคงยึดมั่นในหลักการพัฒนาตามหลักธรรมาภิบาลและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีมีสุขและสร้างความสุขให้ประชาชนในตำบลบ้านกลางสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัย
คำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป